สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในยานพาหนะทางทหารที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือรถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก โครงการที่กำลังได้รับความสนใจไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเทศลาวและประเทศเพื่อนบ้านด้วย รถคันนี้สร้างกระแสบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยการออกแบบที่แข็งแกร่งและคำสัญญาเรื่องสมรรถนะรุ่นใหม่เอาล่ะมาดูกันใกล้ๆว่าภายนอกเป็นอย่างไรเครื่องยนต์มีรายละเอียดอะไรบ้าง รวมถึงราคาที่คาดการไว้และกำหนดการเปิดตัว และแน่นอนผมจะรีวิวอย่างเป็นกลางให้ฟังด้วยว่ารถคันนี้อาจหมายถึงอะไรต่อวงการยานพาหนะทหารในอนาคต เมื่อแรกเห็นรถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก ภายนอกคือสิ่งที่สร้างความประทับใจอย่างมาก รถคันนี้ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงการใช้งานจริง แต่ก็ไม่ทิ้งความทันสมัยด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่เสริมเกราะ ไม่เพียงช่วยระบายอากาศให้เครื่องยนต์แต่ยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิดได้ ไฟหน้าเป็นแบบเลดดีไซน์เรียวแคบให้ความรู้สึกล้ำอนาคตและยังช่วยให้มองเห็นได้ชัดในสภาพแสงน้อย ไม่ว่าจะเป็นกลางป่าหรือถนนทุรกันดาร ตัวถังรถเคลือบด้วยลายพรางสีเขียวทหาร เข้ากับสภาพแวดล้อมในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นป่าเขาภูเขาหรือเส้นทางเปิด ด้านข้างรถถูกยกสูงพร้อมยางออฟโรดขนาดใหญ่ ทำให้มีความสูงจากพื้นมากพอจะลุยเส้นทางดินโคลนหรือพื้นที่น้ำท่วมได้ซุ้มล้อเสริมเกราะหนาแน่นแผ่นตัวถังออกแบบเป็นมุมเอียงเพื่อช่วยเบี่ยงการกระแทกจากกระสุนหรือแรงระเบิด กระจกมองข้างและระบบเซ็นเซอร์ถูกติดตั้งเข้ากับโครงสร้างอย่างแนบเนียน และในต้นแบบบางรุ่นยังมีการติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกๆของรถทหารในระดับนี้ด้านหลังเป็นกระบะบรรทุกอเนกประสงค์ ใช้ได้ทั้งขนทหารหรือสัมภาระและยังมีจุดติดตั้งโมดูลสำหรับดัดแปลงเป็นเวอร์ชันอื่น เช่นรถบรรทุกอาวุธเบาหรือรถลำเลียงยุทธภัณฑ์ ทีนี้เรามาดูที่หัวใจหลักของมัน นั่นก็คือเครื่องยนต์ข้อมูลจากกวงในบอกว่ารถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล ที่มีกำลังตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย แรงม้า ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับรถรุ่นเก่า ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบทนทาน ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและคงกำลังได้แม้บรรทุกหนัก สิ่งที่น่าสนใจคือแรงบิดซึ่งคาดว่าจะมากกว่า สองพัน นิวตันเมตร ทำให้สามารถปีนทางชันและบรรทุกของเกิน สิบห้า ตันได้โดยไม่หนักเกินไป อีกคุณสมบัติที่โดดเด่นคือความประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งอาจฟังดูแปลกสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ แต่ทีมวิศวกรได้พัฒนาระบบหัวฉีดและเทอร์โบให้มีประสิทธิภาพสูง ทำให้วิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย และยังสามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลายประเภท ทั้งดีเซลเกรดทหารไบโอดีเซล หรือแม้แต่เตรียมรองรับระบบไฮบริดในอนาคต ระบบช่วงล่างเสริมความแข็งแรงผสมผสานแหนบและโช้คไฮดรอลิกช่วยซับแรงกระแทกเวลาลุยทางครุขระ ร่วมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงทำให้เกาะถนนได้ดีแม้ในสภาพสุดขีด ด้านสมรรถนะในสนามจริงจากการทดสอบที่หลุดออกมารถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก สามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดนี้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือมันสามารถรักษาความเร็วได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางออฟโรด ซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารถในภูมิภาคหลายรุ่น ความสามารถในการลุยน้ำก็ยอดเยี่ยม สามารถข้ามแม่น้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรได้โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม มุมไต่ถึง สี่สิบห้า องศา และมุมลง สี่สิบ องศาทำให้ผ่านเส้นทางสมรภูมิที่โหดได้สบาย อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการดัดแปลง ตัวรถออกแบบมาให้เปลี่ยนฟังก์ชันได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถลำเลียงทหารรถบัญชาการรถพยาบาลสนามหรือแม้กระทั่งติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีเบา ซึ่งความยืดหยุ่นแบบนี้ช่วยลดต้นทุนโดยรวมและเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งาน เรื่องการป้องกันตัวรถสามารถต้านกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ได้และยังทนทานต่อกับระเบิดถึงระดับ เอส ที เอ เอ็น เอ จี สอง ถือว่าเป็นระดับที่ให้ความอยู่รอดได้ดีในสนามรบ ภายในแม้รายละเอียดจะยังไม่ครบแต่จากภาพต้นแบบเห็นได้ว่าห้องคนขับทันสมัยกว่าที่คิด มีหน้าปัดดิจิทัลระบบ จี พี เอส ระบบสื่อสารและปรับอากาศเบาะนั่งออกแบบให้สบายแม้ภารกิจยาวนาน พร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดความเมื่อยล้า ด้านหลังสามารถบรรทุกทหารได้ประมาณ สิบสองถึงสิบหก นายพร้อมทางขึ้นลงที่สะดวกและช่องบนหลังคาสำหรับสังเกตการณ์หรือป้องกันตัว ในส่วนของราคาและกำหนดการแม้ยังไม่มีตัวเลขทางการแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคารถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อคันขึ้นอยู่กับรุ่นและเกราะที่เลือก ถือว่าแข่งขันได้กับรุ่นอื่นในภูมิภาค เช่นอานัวของอินโดนีเซียหรือรุ่นจากจีนและรัสเซียสำหรับประเทศลาวที่แสดงความสนใจ คาดว่าจะเริ่มส่งมอบได้ปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนกองทัพไทยเองคาดว่าจะเริ่มใช้จริงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยมีแผนทยอยจัดหาหลายร้อยคันในช่วง สาม ปี แล้วเราควรมองรถคันนี้อย่างไร ในอีกด้านหนึ่งรถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก คือก้าวกระโดดของศักยภาพการผลิตยุทโธปกรณ์ของไทย แสดงให้เห็นว่าประเทศพร้อมพัฒนารถของตนเองให้ทัดเทียมกับมาตรฐานโลกได้จริง การออกแบบที่แข็งแกร่งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและความยืดหยุ่นในการใช้งานทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่ใช่แค่สำหรับไทย แต่รวมถึงพันธมิตรในภูมิภาคอย่างลาวที่ต้องการอาวุธคุณภาพในราคาที่เอื้อมถึง แต่อีกด้านหนึ่งความท้าทายก็ยังมีอยู่ตัวเลขสมรรถนะยังเป็นเพียงการทดสอบต้นแบบ และเราคงต้องรอดูการใช้งานจริงในสนามรบก่อนจึงจะตัดสินความทนทานได้ นอกจากนี้ราคาก็อาจเป็นอุปสรรคสำหรับประเทศเล็กๆที่ต้องการจำนวนมากตลอดจนเรื่องอะไหล่และการบำรุงรักษา ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญต่อความสำเร็จระยะยาว อย่างไรก็ตามหากไทยสามารถทำได้ตามที่สัญญาไว้ รถบรรทุกทหาร สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้มีศักยภาพไม่เพียงยกระดับกองทัพไทย แต่ยังอาจกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างชื่อเสียงในภูมิภาคได้จริง เพราะมันรวมความล้ำสมัยเข้ากับความเป็นจริงในการใช้งาน ซึ่งเป็นจุดสมดุลที่หลายประเทศกำลังมองหา และนี่ก็คือการเจาะลึกทั้งหมดเกี่ยวกับ รถบรรทุกทหารไทย สองพันยี่สิบหก หากคุณสนใจรายละเอียดด้านการออกแบบภายนอก สมรรถนะเครื่องยนต์ความยืดหยุ่น หรือราคาที่คาดการไว้รถคันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามแน่นอน ทั้งหมดนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้หากชอบการรีวิวครั้งนี้อย่าลืมกดติดตามเพราะทันทีที่มีข้อมูลอัปเดตหรือสเปคยืนยัน ผมจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า